สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้หลังจากกินสตรอเบอรี่เสร็จแล้ว เราก็จะไปร้องเพลงคาราโอเกะกันต่อเลยนะคะ ไหนๆก็ออกจากบ้านมาแล้วเนาะ ไปดูซิว่าคาราโอเกะญี่ปุ่นเป็นยังไง เข้าไปกันเลยค่ะ มาร้องคาราโอเกะกลางวันก็จะถูกกว่ากลางคืนค่ะเพื่อนๆ แล้วที่นี่ก็จะมีห้องให้เลือกสองแบบค่ะ ห้องคาราโอเกะแบบโซฟาเหมือนทั่วๆไปอะค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องคาราโอเกะที่นั่งบนพื้นพรมนะคะ วันนี้เราจะเลือกแบบนั่งพื้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันเลยเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ
どんな部屋かな。どうぞ。
どこ？
そこ。
นี่ค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะ ห้องคาราโอเกะแบบนั่งพื้นค่ะ เป็นแบบนี้นี่เองเนาะ พวกเครื่องดื่มชากาแฟน้ำอัดลมต่างๆก็มากดเอาเองนะคะ รวมอยู่ในค่าห้องหมดแล้วค่ะ
大きいビル。
แต่พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์พวกนี้ก็ต้องกดหยอดเหรียญค่ะ
どれ？これか。
กระป๋องละสี่ร้อยเจ็ดสิบ
じゅうにがつスタートだから。
เยน ร้อยกว่าบาทค่ะ นี่จิกังเซ็ง
せんななひゃくえん。
อ๋อ
昼間はだから安い。
สองชั่วโมง
優しいのは誰です。
笑ってもっと baby 無邪気に on my mind 映ってもっと baby 素敵に Your side 泣かせ僕のその後じゃ愛 my love so sweet I my love so sweet I my love I oh baby.